อ้าวโอ้ยทำไมไม่ให้หนูจับแขนละพี่เออ
โมเมนต์น้องโรร่าจูงมือพี่ลิก้าเดินเล่น น่ารักสุดใจละลายอีกแล้วล่ะค่ะ ความน่ารักของลิก้าโรร่านะคะ
มือหลุดไม่ได้ด้วย
แฝดของบ้านพ่อแดนกับคุณแม่แพตตี้ค่ะ ตอนนี้เดินเก่งมากๆแล้วนะคะ จูงมือกันเดินเล่นได้แล้วล่ะค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี พี่เลี้ยงออนไลน์นะคะ บรรดาแม่ทิพย์ถล่มไลค์กันรัวๆค่ะ ก็แอบมีมาคอมเมนต์แซวสาวน้อยรอร่าเล็กน้อยถึงปานกลางด้วยนะคะ
อ่ะ พี่เร่งหน่อยครับ ไปพี่ไปไปเร็วไปเร็ว
ด้วยความน่ารักของสาวน้อยรอร่านะคะ ที่พยายามจูงพี่ลิก้าค่ะทำให้พี่ๆ เอฟ ซี อดแซวไม่ได้นะคะ อย่างเช่นว่าแรกๆจูงหลังๆลากรอร่าใจเย็นลูกนั่นพี่ลิกนะ
พี่เร่งหน่อยครับ
แล้วก็มีหลายคนนะคะ ก็เข้ามาชื่นชมถึงความน่ารักของหนุ่มหล่อสาวสวยพี่ลิก้าน้องรอร่าค่ะ อย่างเช่นว่าเดินจูงมือกันหนูน่ารักจังเลยลูกรอร่าเดินปลอเลย น่ารักจังเลยลูก ต่อไปภายหน้า พี่ลิก้าสบายแล้วน้องหิ้วเองค่ะ
พาพี่เที่ยวโอ้โหไหนพาพี่ดูอะไรอีกแล้วล่ะอยากให้พี่ดูอะไรอีกฮะ หนูไม่ให้จับด้วย
อันนี้ก็น่ารักยังใส่หมวก
ไปพี่ไปไปเร็วไปเร็ว อ้าวโอ้ยทำไมไม่ให้หนูจับแขนละพี่เอ้ยโอ้ มือหลุดไม่ได้ด้วย จูงมือกันเดินแล้วรักกันนะ น่ารักเลยจูงมือกัน อ่ะ พี่เร่งหน่อยค่ะพี่รีบหน่อยค่ะ ไม่ทันใจหนูเลยค่ะ
เร่งพี่ด้วยประเด็น เร่งพี่
อ๋อชี้นอนเลย นี่พาพี่เที่ยวโอ้โหไหนพาพี่ดูอะไรอีกแล้วล่ะอยากให้พี่ดูอะไรอีกฮะ หนูไม่ให้จับด้วย
อันนี้ก็น่ารักยังใส่หมวก